ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่สิบแปด เจ็ดสองเจ็ดหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งหนึ่งเก้า ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่สิบเก้า สามศูนย์สองสามสี่เก้าสามศูนย์สองสามสี่เก้า ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่ยี่สิบ เก้าห้าสี่เก้าเจ็ดห้าเก้าห้าสี่เก้าเจ็ดห้า ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่ยี่สิบเอ็ด แปดเก้าเจ็ดศูนย์ศูนย์สามแปดเก้าเจ็ดศูนย์ศูนย์สาม ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่ยี่สิบสอง ศูนย์สามศูนย์หนึ่งเก้าแปดศูนย์สามศูนย์หนึ่งเก้าแปด ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่ยี่สิบสาม สองสี่สี่สามสี่ศูนย์สองสี่สี่สามสี่ศูนย์ ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่ยี่สิบสี่ หนึ่งสี่สามหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งสี่สามหนึ่งศูนย์หนึ่ง ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่ยี่สิบห้า เก้าสามสองศูนย์เก้าสี่เก้าสามสองศูนย์เก้าสี่ ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่ยี่สิบหก สี่สองศูนย์หกสามห้าสี่สองศูนย์หกสามห้า ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่ยี่สิบเจ็ด หกหนึ่งสองศูนย์เจ็ดแปดหกหนึ่งสองศูนย์เจ็ดแปด ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่ยี่สิบแปด ศูนย์สามหกสองหนึ่งเก้าศูนย์สามหกสองหนึ่งเก้า ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่ยี่สิบเก้า สามแปดหกสามหกสี่สามแปดหกสามหกสี่ ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่สามสิบ ศูนย์สี่หกหกแปดห้าศูนย์สี่หกหกแปดห้า